เมตตาด้วย
ค้าขายก็ดี
ครับ บูชาแค่องค์ละ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะครับ ใครอยากได้บูชาสักการะก็มาที่อุโบสถหลังใหม่
ครับ
นะครับแวะมาสวัสดีลุงป๊อตสอบถามรายละเอียด รุ่นนี้สร้างปีไหนป๊อต
นี่สองสองครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
นะครับมีมวลสารอะไรครับป๊อต
โอ้มีหลายอย่างครับ
อ๋อ
อันนี้ผสม ไอ้
อาทิ
อาทิตย์
ผสมอธิธาตุด้วย บูชาเท่าไหร่ลุงป๊อต
ฮะ
บูชาเท่าไหร่วะ
ไหน
บูชาเท่าไหร่ฮะ
สามร้อย
มีอธิธาตุของหลวงปู่ด้วยนะครับบูชาแค่สามร้อยเป็นเนื้อผงนะครับผมชอบมากๆเลยตรงนี้ นะครับแล้วก็ แน่นอนครับก็ อยากหาหรือว่าค้นหาอยากมีอยากได้บูชา หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหรือพระครูกรุณาวิหารีนะครับซึ่งท่านมีเมตตามากๆนะครับอยากได้บูชาสักการะเป็นรุ่นแรกๆซึ่งปัจจุบันนั้นวัดนะหายากนะครับรุ่นแรก
หายาก
อันนี้แคล้วคลาดเหมือนกันนะแคล้วคลาดแคล้วคลาดเขาว่าแคล้วคลาดแล้วก็มาไปอะไรได้แขวนหน้ารถนะเลิศ
อ่า อืมตามคำอธิษฐานเลย
อ่าในฐานนี้
นะครับ พุทธาภิเษกมานี่นับครั้งไม่ถ้วน
อ่า
อืมอยู่ในโบสถ์ด้วย
หลายครั้งนะ
เมตตาด้วย
ค้าขายก็ดี
ครับ บูชาแค่องค์ละ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทนะครับ ใครอยากได้บูชาสักการะก็มาที่อุโบสถหลังใหม่
ครับ
นะครับแวะมาสวัสดีลุงป๊อตสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับพระของหลวงปู่เผือกได้
ได้
นะครับมีอะไรก็มาคุยกันนะครับ แล้วก็ ภาพที่เป็นองค์แท้ๆก็มีให้ดู
มีครับ
นะครับ ก็เรื่องดีๆนะครับสาระดีๆกับ บิ๊กแอ๊ด นะครับก็วันนี้ฝากวัดกิ่งแก้วนะครับแถวแถวราชาเทวะหรือว่าใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาไม่ยากนะครับรถเนี่ยเดินทางสะดวกสบายสบายนะครับ ทุกเวลาทุกวันนะครับแวะมาได้ครับมาคุยกับลุงป๊อต นะครับแล้วก็ขายสังฆทานนะครับก็ได้เชิญได้ที่ พระพระอุโบสถหลังใหม่ แห่งนี้นะครับตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับวันนี้เป็นเรื่องดีๆฝากไว้ครับผม